มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชัยภูมิอ่วมหนักนะคะ พายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านพัง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หลังค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวสยามนิวรายงานว่านายสำเนียงหานกุดตุ้ม กำนันตำบลกุดตุ้ม อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ ประสานเจ้าหน้าที่ป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัย อบต.กุดตุ้ม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบ ให้การช่วยเหลือชาวบ้านในตำบลกุดตุ้ม ทั้ง สี่ หมู่บ้านประกอบไปด้วยหมู่ที่ สี่ หมู่ที่ สิบสาม บ้านกุดตุ้ม หมู่ที่ สาม บ้านหนองคูพัฒนา แล้วก็หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านหนองไผ่น้อย ตำบลกุดตุ้ม อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน พัดถล่มบ้านเรือนพังเสียหายในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะ เบื้องต้นนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่สำรวจ พบมีบ้านเรือนของประชาชนนะคะ ถูกพายุพัด หลังคาบ้านพังเสียหายจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หลังคาเรือนค่ะ มีเสียหายหนักกว่า แปด หลังคาเรือนนะคะ ได้รับผลกระทบหนักสุด พายุพัดหลังคาบ้าน รวมถึงตัวบ้านพังเสียหายเกือบทั้งหลังค่ะ คาดว่าจะต้องใช้งบประมาณซ่อมแซมไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านบาท สร้างความเดือดร้อนไร้ที่อยู่อาศัย ซ้ำเติมชาวบ้านช่วงเกิดโรคโควิด สิบเก้า ระบาดอีกด้วยค่ะ นอกจากจะไม่สามารถออกไปทำงานรับจ้างค้าขายได้แล้ว ยังมาถูกซ้ำเติมจากภัยธรรมชาติ พายุพัดถล่มบ้านเรือนเสียหาย อีกเป็นรอบที่สอง และบ้านบางหลังนะคะ ยกไปทั้งหลังคา ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ค่ะ บางหลังสังกะสีปลิวไปตกอยู่กลางหมู่บ้าน บางหลังนะคะ พังราบลงมากองอยู่กับพื้น นอกจากนี้นะคะ พายุยังพัดหลังคายุ้งฉางข้าวปลิวไปหมดค่ะ ทำให้พันธุ์ข้าวที่เก็บเอาไว้เสียหาย ต้นไม้ใหญ่น้อยล้มระเนระนาดนะคะ สัตว์เลี้ยงหนีพายุไปอยู่กลางทุ่งนาจนเช้า จึงไปตามกลับมาได้ค่ะ ต่างได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้านะคะ ส่วนใหญ่ต้องไปอาศัยนอนที่บ้านญาติหรือว่าบ้านข้างเคียงที่สามารถแบ่งปันให้ที่อยู่อาศัยได้ชั่วคราวค่ะ นายสำเนียงหานกุดตุ้มกำนันตำบลกุดตุ้มนะคะ ยังบอกอีกว่า เมื่อคืนพายุพัดรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมานะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่บ้านเรือนของราษฎรก็เสียหายมากที่สุดค่ะ เช้านี้ได้ระดมเจ้าหน้าที่และก็อาสาสมัครออกสำรวจความเสียหายเบื้องต้น โดยมีสี่หมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายก็คือ บ้านหนองคูพัฒนาหมู่ที่สาม บ้านหนองไผ่น้อยหมู่ที่สิบเอ็ด แล้วก็บ้านกุดตุ้มหมู่ที่สี่และหมู่ที่สิบสามค่ะ รวมเสียหายถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองหลังคาเรือนนะคะ ส่วนค่าเสียหายคงหลายแสนบาท หรือว่าอาจจะถึงหนึ่งล้านบาทค่ะ ขณะนี้ได้ระดมกำลังเพื่อนบ้านแล้วก็จิตอาสาช่วยเหลือกันไปพลางๆก่อน ก่อนที่ส่วนราชการจะเข้ามาช่วยเหลือต่อไปค่ะ ด้านนางเกียงคำดำรงพันธ์อายุ หกสิบสี่ ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หกสิบเก้าทับสอง หมู่ที่สี่ ตำบลกุดตุ้ม บอกว่าอยู่บ้านคนเดียว พอบ้านไปไถนา ลมมาคราวเดียวพัดโรงรถที่เป็นเพิงเหล็กแล้วก็หลังคาพัง ทับสวนกล้วยของเพื่อนบ้านล้มเสียหาย รวมค่าเสียหายกว่าแสนบาท และอีกสองหลังก็คือบ้านของนางสมคำบุอาสาสู้ บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบ หมู่ที่สี่ เผยว่าหลังคาหลุดไปทั้งหลัง ปลิวไปตกอยู่กลางหมู่บ้าน เช้าขึ้นไปตามไล่เก็บกลับคืนมาค่ะ และบอกว่าที่บ้านน่าจะปลูกเรือนผิดเพราะว่าพายุพัดทีไร ก็พัดโดนบ้านพังเละค่ะ เล้าฉางที่เก็บข้าวเปลือก คอกสัตว์เสียหาย ไม่น้อยกว่าสามครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ แรงสุดนะคะ พัดเอาหลังคาปลิวไปทั้งหลังค่ะ ส่วนของนางสมพรหมกุดตุ้มอายุ ห้าสิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บ้านกุดตุ้มนะคะ ถูกลมพัดเสียหายไปทั้งหลังเช่นเดียวกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ